ทางการนิวเดลีของอินเดียระบุว่าประชาชนในเมืองหลวงอาจจะต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลนน้ำไปอีกประมาณ สอง สัปดาห์ จากการชุมนุมประท้วงยึดโรงจ่ายน้ำประปาและปิดประตูกั้นคลองสายหลัก ซึ่งจะทำให้ประชาชนมากกว่า สิบ ล้านคนไม่มีน้ำประปาใช้ครับ คณะกรรมการน้ำประปาของกรุงนิวเดลีระบุว่าเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมโรงจ่ายน้ำประปาที่ได้รับความเสียหายระหว่างที่ถูกผู้ประท้วงซึ่งเป็นวรรณชาติยึดไว้ พร้อมกับปิดประตูระบายน้ำในคลองมูหนัก ซึ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาที่ส่งให้กับบ้านเรือนประชาชน สามในห้าของกรุงนิวเดลี คาดว่าประชาชนในเมืองหลวงอาจเผชิญกับภาวะขาดแคลนน้ำอีกประมาณ สิบห้า วัน ทางการอินเดียได้ส่งรถบรรทุกน้ำเข้าไปตามพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และจัดการให้มีการปั่นส่วนน้ำอย่างเหมาะสมเนื่องจากขณะนี้มีโรงบำบัดน้ำที่ใช้งานได้เพียง สี่ แห่งจากทั้งหมด เก้า แห่ง และยังจัดกำลังทหารไปยังส่วนต่างๆของแม่น้ำเพื่อป้องกันผู้ประท้วงไม่ให้ปิดกั้นประตูระบายน้ำหรือยึดโรงจ่ายน้ำประปาอีก ด้านรัฐมนตรีกระทรวงน้ำของรัฐในกรุงนิวเดลีระบุว่าวันนี้ทางการเริ่มปล่อยน้ำบางส่วนออกจากคลองมูหนักแล้วทำให้บ้านเรือนประชาชนในตอนเหนือและตอนกลางของกรุงนิวเดลีเริ่มมีน้ำประปาใช้แล้วบางส่วน พร้อมกับเตือนประชาชนให้ประหยัดน้ำและใช้น้ำอย่างคุ้มค่า คนที่ได้รับผลกระทบจากการประท้วงในครั้งนี้ การประท้วงที่กินเวลานานประมาณหนึ่งสัปดาห์เกิดขึ้นจากคนในวรรณชาติที่ต้องการให้รัฐบาลจัดสรรโควต้าตำแหน่งงานและที่เรียนในมหาวิทยาลัยจากเดิมที่ทางการสงวนโควต้าเหล่านี้ไว้ให้คนวรรณะจันทานซึ่งเป็นวรรณะที่ต่ำที่สุด การประท้วงทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเก้า คนและส่งผลกระทบอย่างหนักต่อระบบขนส่งมวลชนจากการปิดกั้นถนนและเส้นทางรถไฟจนทำให้รถไฟซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมหลักของชาวอินเดียประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เที่ยวต้องยกเลิกให้บริการ ส่วนโรงงานและร้านค้าอีกประมาณ ห้าร้อย แห่งได้รับความเสียหายจากการถูกเผาขโมยทรัพย์สินและสูญเสียรายได้คิดเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทครับ